ข่าวสารนี้จะทำให้แฟนคลับต้องตื่นเต้น ดาราสุดฮอตของเรา ญาญ่า อุรัสยา กำลังจะทำการปรากฏตัวในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ OPPO ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวรุ่น OPPO Find X เก้า Series ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้มีความน่าติดตาม ญาญ่าได้รับเชิญให้เป็น OPPO Finder สำหรับงานนี้ นั่นหมายความว่าเธอจะเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ และเราจะได้เห็นเธอในฐานะที่แปลกใหม่ แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นกว่านั้นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างญาญ่าและแฟนหนุ่มของเธอที่เป็นที่พูดถึงอย่างกว้างใหญ่ทั้งคู่มักจะโพสต์ภาพและวิดีโอที่แสดงความรักและความสัมพันธ์ที่อบอุ่นแฟนคลับก็ตามกันให้ความสนใจอย่างมากทำให้ความคาดหวังสูงขึ้นว่าจะมีข่าวดีในเรื่องการแต่งงานหรือไม่ อีกไม่นานแล้วเราก็จะได้รู้ ในงานเปิดตัวนี้ญาญ่าจะปรากฏตัวพร้อมกับ OPPO Enco X สาม เอส หูฟังอัจฉริยะรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแฟนคลับที่ต้องการได้สัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ๆ และเพลิดเพลินกับความสมบูรณ์แบบในการฟังเพลง แฟนคลับทั่วประเทศสามารถติดตามงานเปิดตัวได้ผ่าน Facebook YouTube และ TikTok ของ OPPO Thailand จึงไม่ต้องพลาด อย่าลืมเตรียมตัวเฝ้าดูกันเถอะคุณจะได้เห็นญาญ่าในลุคใหม่ๆ และเป็นส่วนหนึ่งของความตื่นเต้นในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ OPPO แต่ที่น่าสนใจคือความคาดหวังที่สูงขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างญาญ่าและแฟนหนุ่มของเธอจะนำไปสู่ข่าวดีในเรื่องการแต่งงานในอนาคตหรือไม่ คุณคิดว่าอนาคตของคู่รักนี้จะเป็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในการแสดงความเห็นนี้ และอย่าลืมติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับญาญ่าดาราสุดฮอตของเรา